ประเพณีวันลอยกระทง ประวัติวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย มักจะตกอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ประเพณีกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาสำหรับประเทศไทย ประเพณีลอยกระทงได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ติดกับแม่น้ำ ลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละในพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ในวันลอยกระทง ผู้คนจะพากันทำกระทงจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียน และนิยมตัดเล็บ เส้นผม หรือใส่เหรียญลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยในสายน้ำ เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาด้วย ในบางพื้นที่จะมีการประกวดนางนพมาศและมีการจัดงานในพื้นที่นั้นๆอีกด้วย กิจกรรมวันลอยกระทง การลอยกระทง การประกวดนางนพมาศ การปล่อยโคมลอย การประดิษฐ์กระทง การประกวดกระทง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทงมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ใบตอง สอง หยวกกล้วย สาม ดอกไม้ สี่ ธูป ห้า เทียน โดยปกติแล้วกระทงที่จะนำไปลอยมีดังนี้นะคะ หนึ่ง กระทงใบตอง สอง กระทงโฟม สาม กระทงสาย สี่ กระทงอื่นๆ เช่น กระทงขนมปัง กระทง อี เอ็ม ทำจากวัสดุเหลือใช้ กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เราไปดูผลงานนักเรียนกันดีกว่านะคะทุกคน ขอขอบคุณโรงเรียนบุญเลิศอนุสรณ์ ผู้อำนวยการ นายกำธรบุญเลิศ ผู้จัดการ นายสุภมิตรบุญเลิศ และคณะครูบุคลากรทุกท่าน ผลิตผลงานโดย นาง MANEEWON KAEWMANEE ผู้จัดทำโครงการ นางสาวฐานิกาชัยสิทธิ์ คณะกรรมการและเลขานุการ เด็กหญิงณัฐธิดาเกียวจันทึก พิธีกร อย่าลืมไปทำกระทงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ